พอดีมีปัญหาเรื่องฮอร์โมนเพศต่ำต้องฉีดฮอร์โมนนะคะ เดือนละเข็ม หมอบอกว่าเพศชายเนี่ยจะต้องเกินสี่แต่ของผมมีแค่สองไม่ทราบว่าต้องรักษาอย่างไรต่อครับ อาการตอนแรกคือน้ำอสุจิมันไม่ไหล มีปัญหาฮอร์โมนเพศต่ำต้องฉีดยาฮอร์โมนเนี่ยเดือนละเข็มค่ะ
อืม การให้ยาฮอร์โมนนะคะมันก็เป็นการรักษาวิธีหนึ่งอยู่แล้วนะคะแต่ทีเนี้ยเอ่อคือค่าตัวเลขอะบางเขาเรียกว่าบางโรงพยาบาลหรือบางแลบอาจจะ
อืม ค่ะ อืมอืมอืม
ไม่เท่ากันนิดนึงเนาะแต่ว่าโอเคคือถ้าเราไปรักษากับคุณหมอคนท่านไหนอยู่อะค่ะแล้วก็
ค่ะ อืมอืมอืม
ต้องไปติดตามการรักษาอยู่แล้วแล้วคุณหมอเขาก็จะเจาะระดับของตัวฮอร์โมนพวกนี้ค่ะเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะเวลาที่เราไป
อืม
ติดตามนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่ามีอาการฮอร์โมนต่ำอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณหมอให้ฮอร์โมนอยู่อะก็แนะนำให้ไปพบคุณหมอแหละตามนัดเลยจริงๆคือไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าถ้าเราอยู่ในการรักษาของคุณหมออยู่แล้วนะคะมีหมอประจำอยู่แล้วอะค่ะเขาก็จะให้การรักษาของเราตามอาการของเรานะคะ
ค่ะ อืม อืม
รักคืออะไร